พ่อฉลูแม่ฉลู มาฟังแยกพศแล้วก็มาฟังผลสรุปรวมๆเรื่องงานเรื่องเงินและเรื่องรักตอนท้ายความโชคดีก็เช่นกัน นะคะคุณที่เกิดพศสองห้าห้าสองอายุสิบห้าย่างสิบหกและสองสี่เก้าสองอายุเจ็ดสิบห้าย่างเจ็ดสิบหกประตูงานเปิดประตูใจเปิดได้ร่วมพิธีการนะคะงานสำเร็จก้าวหน้าเปิดร้านใหม่อยู่ในสถานที่ที่แบบรู้สึกเป็นมงคลหรือว่าคุณจะรู้สึกมีความสุขประตูเงินปิด ช่วงวันที่หนึ่ง สอง สามไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ต้องระวังบางคนจะได้ข่าวไม่ค่อยดีของคนอื่นบางคนก็มีเหตุให้ต้องจ่ายบางคนก็จะไปหาหมอบางคนก็ไม่ค่อยสบายเนาะดูแลสุขภาพนะนะคะประตูรักเปิด จะได้ของใหม่ของที่เสียไปจะได้กลับมานะคะเนาะจะได้ข่าวจากลูกเต้าลูกหลาน จะได้ข่าวเรื่องงาน หรือข่าวอะไรที่ทำให้ชื่นใจ นะคะระวังช่วงกลางสัปดาห์หน่อยก็แล้วกัน เนาะคุณที่เกิดพศสองห้าสี่ศูนย์อายุยี่สิบเจ็ดย่างยี่สิบแปดประตูใจเปิดประตูงานเปิดกินอะไรก็อร่อยขยันตั้งใจทำงานหน่อยนะ เออมีลาภปากตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยอาหารเหลา ไปคาเฟ่กินไปทำงานไปจุบจิบเคี้ยวตุ้ยตุ้ยนะคะประตูเงินเปิดไหมเปิด นะจะมีคนมาขายฝันอะไรเราหรือเปล่าหรือกำลังคิดถึงเงินอนาคต เออนะคะเป็นฟิลเฉยๆเอื่อยๆนิดนึงนะประตูรักก็เปิดจ้ะ สัปดาห์นี้หลายๆคนจะเปลี่ยนงานจะเปลี่ยนสังคม บางคนก็เปลี่ยนสายงานเปลี่ยนสายอาชีพมาเลยบางคนก็เป็นจังหวะขอทำเรื่องยกย้ายบางคนก็จะเดินทางไปเยี่ยมญาติกลับบ้านเกิด อืมถ้าอยู่ต่างประเทศก็จะกลับมาประเทศเรา งอนกับแฟนจะกลับมาดีกันถ้าโสดมีโอกาสพบรักคนที่อยู่กันมานานถือว่าเป็นคู่กันนี่แหละจะคู่ทุกข์คู่ยากคู่เวรคู่กรรมก็เป็นอย่างนั้นแหละนะคะอ่ะครบ ค้าขายจะดี ให้ขยัน เด่นมากเรื่องการค้าขายจริงๆขยันขยันต้นสัปดาห์เงินก็เข้าตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะคะเนาะแต่ถ้าแบบว่าฟิตๆหน่อยช่วงปลายสัปดาห์คือช่วงวันที่ สี่ ห้า เนี่ยก็เป็นจังหวะดีนะจ๊ะ นะมีงานชุมนุมรวมตัว นะคะไม่รู้งานบุญหรืองานอะไร นะวัวชายทะเลเกิดพศสองห้าสองแปดอายุสามสิบเก้าย่างสี่สิบประตูใจปิดประตูงานปิด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบไม่ค่อยดีหงุดหงิดปวดหัวคิ้วผูกโบนะจ้าบางคนก็งานยุ่งงานเยอะบางคนก็คิดมากบางคนก็ปวดเมื่อยตามตัวประตูเงินก็ปิด นะคะไม่สบายใจเรื่องเงินไม่สบายใจเกี่ยวกับบริวารลูกเต้าไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นมันอีลุงตุงนางไปหมดเลยนะเวลามีใครมาพูดอะไรคุณก็ต้องคิดให้มากเวลาคุณไปบ่นอะไรกับใครก็บ่นอย่าเวอร์เกินไปด้วยเหมือนกันเพราะบางทีมันหมายถึงบางทีเราคิดมากไปเองนะคะ ประตูรักเปิด ต้นสัปดาห์ไม่ค่อยดี กลางสัปดาห์ไม่ค่อยดี วันที่สี่วันที่ห้าดีแล้ว มีดวงเดินทางโยกย้าย ถ้าไม่ย้ายไปไหน ก็ย้ายในองค์กร ถ้าไม่ย้ายไปไหน มันหมายถึงการปรับปรุงตัวเองแล้วดีขึ้น การงานจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้น รวมไปถึงยอดค้าขาย ช่วงวันที่สี่ห้านะ เพราะฉะนั้นสู้ๆจ้ะ คนมีคู่อยู่แล้วหลายๆคน ถ้าเป็นรักผิดระเบียบหรือรักๆเลิกๆก็เนี่ยแหละเหมือนเดิมนะคะ แต่บางคู่ ถ้าคุณรักเขา ถ้าเขารักคุณ เป็นจังหวะที่จะปรับเข้าหากัน มีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ คนโสด ผิดหวังเรื่องรัก ก็จะมีคนเข้ามาให้เลือก ดูให้ดีนะ ในนี้มันบอกว่าบางทีก็มีโอกาสที่จะผิดหวังหรือถูกหลอกได้ ไม่เหมาะที่จะลงทุนอะไรเสี่ยงๆในช่วงสัปดาห์นี้นะ นะคะ มาต่อนะ คุณที่เกิดพศสองห้าหนึ่งหก อายุ ห้าสิบเอ็ด ย่าง ห้าสิบสอง นะคะ ประตูงานถามว่าเปิดไหม มันจริงๆมันเปิดอะ แต่ว่าช่วงนี้มันจะระแวง มีเรื่องลับๆล่อๆ นะคะ ระแวงเรื่องงาน เอาเวลางานไปทำอย่างอื่น หรือบางทีก็มีความลับกับคนอื่นนะคะ ช่วงต้นสัปดาห์ ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด เอ่อ ยี่สิบเก้า สามสิบ วันที่หนึ่งสิเนาะ เอ่อ ต้องระวัง ระวังเรื่องความสัมพันธ์ ระวังเรื่องคน นะคะ ระวังเงินหายของหายด้วย ประตูเงินเปิดนะคะ เงินดี มีคน support เงินต่างแดน เงินที่จะต้องได้ เงินจากการค้าขาย หรือเงินจากตำแหน่ง จะมีใคร support ไหมเนี่ย ประตูรักก็เปิดนะคะ ใครที่มีคนอุปถัมภ์ มีคนดูแลก็ดำเนินไปเรื่อยๆ หรือถ้าใครหวังคนอุปถัมภ์สัปดาห์นี้ก็มีลุ้นด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ มันต่อยอดไปเรื่อยๆเนาะ เออ เป็นรักแอบๆ รักซ่อนๆของใคร หรือหวังใครอุปถัมภ์ช่วยเหลือเนี่ย ดีนะ เออ นะคะ จริงๆก็ไม่ได้เชียร์เนาะเรื่องนี้ แต่ว่ามันโอเคแล้วกัน คนในครอบครัวจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น คนที่มีปัญหาในเรื่องของความรัก บรรยากาศในช่วงนี้บางทีคุณแค่ระแวงและคิดมากไปเอง ระวังมีดบาด ระวังเงินหายของหาย ตามที่บอกเลยเนาะ เออ นะคะ แต่ถ้าคุณมีความลับอะไรกับแฟน ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกัน เออ ไม่รู้ว่ามันจะตุ้มๆต่อมๆแหละ โสดมีโอกาสพบรัก แต่จริงๆก็จะบอกว่าอยู่กับตัวเองก็มีความสุขดีนะคะ เป็นสัปดาห์แห่งความสุขนะ ตั้งแต่ช่วงวันที่สองเป็นต้นไปจนถึงวันที่ห้าจ้ะ นะคะ วันนี้วันที่ เอ๊ะ มันต้องยี่สิบแปด จริงๆมันต้องยี่สิบเก้าหรือเปล่าคะ ใช่ไหม ยี่สิบเก้านะ ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อืม อ่ะ มาต่อ นะคะ คุณที่เกิดพศสองห้าศูนย์สี่ อายุ หกสิบสาม ย่าง หกสิบสี่ ประตูงานสะดุดหยุดรอเป็นจังหวะของการพัก นะคะ ประตูเงินก็ป่วยนะคะ ค่าใช้จ่ายเพียบเลย แต่ว่า ในนี้มันก็บอกว่าก็ยังจ่ายได้อยู่นะ บิลค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะก็จริง แต่ก็ยังจ่ายไหวอยู่นะนะคะ ค้าขายต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์ ถัวเฉลี่ยแล้วก็ยังพอได้อยู่ไม่ถึงกับขาดทุนนะนะคะ ประตูรักเปิด เดือนนี้ เป็นเดือนที่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะ ระวังจะหาได้ไม่คุ้มกับที่จ่ายไป นะคะ บริหารจัดการเรื่องเงินเรื่องทองให้ดี เออ บางคนก็จะเปลี่ยนงานจะย้ายงานตกงานเดี๋ยวได้งาน มีปัญหาเรื่องของการค้าขายติดขัด ก็ยังได้อยู่ แต่มันได้ยอดน้อย อาจจะถึงเวลาต้องเปลี่ยน ต้องย้าย เออ เปลี่ยนไปขายอย่างอื่น ย้ายร้านไปทำอย่างอื่น หรือปรับปรุงวิธีการอะไรสักอย่างเพื่อให้มันดีขึ้น ส่วนใครที่กำลังคิดจะโยกย้ายหรือเปลี่ยนงานหรือตกงานอยู่เป็นจังหวะได้งานนะจ๊ะ สัปดาห์นี้เนาะ อ่ะ มาต่อนะคะ ครบหรือยัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประตูงานเปิดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประตูงานเปิด ประตูเงินเปิด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระวังเรื่องเงินเรื่องทอง สัปดาห์นี้อาจจะจ่ายเยอะนะคะ ประตูรักเปิดถึง เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เวลาประตูรักเปิดหรือใบสุดท้ายขึ้นมาดี มันหมายถึงปัญหาอะไรก็ตามเนี่ย สัปดาห์นี้คุณยังเอาตัวรอดยังผ่านมันไปได้ นะคะ สู้ๆ เนาะ เอ่อ สีเสริมดวงในช่วงสัปดาห์นี้นะจ๊ะ สีฟ้า สีม่วง การทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้นะคะ ดวงระวังถูกหลอกเรื่องเงินนะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้การเสริมดวงคือ ถ้ามันจำเป็นอย่าลงทุนอะไรเสี่ยงๆ จะกดอะไรจะซื้ออะไรจะจ่ายอะไร ก็ต้องระวังเราต้องรอบคอบให้มาก นะคะ เนาะ เอ่อ สัปดาห์นี้ทำบุญ เกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วยเสริมดวงนะคะ นะ โชคไม่ค่อยเด่นนะ สื่อนำโชคมาจาก เลขของคนตายหรือ เอ่อ ถ้าไปโรงพยาบาล บิลค่าใช้จ่ายเลขที่ลองดู หนึ่งแปดหนึ่งสาม จ้ะ เล่นเยอะนะ โชคไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่